นะสูตรกันก่อนแล้ว
ทำบุญครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
หมวกก็ไม่ได้ออกนะครับ ก้มกราบกันด้วยนะลูก เอานั่นออกด้วยสิ ที่ติดอ่ะ เอาไปวางแล้วก้มกราบนะครับ
สัพพะสังฆทานอิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
ไปเร็วๆลูกไปเร็วๆให้ลูกก้มกราบด้วยให้ลูกวางสิ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ สาธุ เตรียมยกถวายนะขึ้นยกถวายได้เลย ยกวางบนผ้านะ ยกเลยครับสาธุ คุกเข่าเลยนั่งลงนั่งลง สาธุ
มาถอยมาแล้วออกมาก้มกราบด้วย ก้มกราบลูก ก้มกราบ ลูกก้มกราบดีๆ
สาธ
3 คุรั้งนะ โอเค
สาธุ
พอ 4แล้ว
ที่เปิด
อยู่นี่ ไม่เป็นไรหรอ